ปิดท้ายด้วยกิจกรรมคืนกำไรให้สังคม
ค่ะ OR กับ จี ซี ก็จับมือกันนะคะ บอกรักเจ้าพระยาบอกลาขยะแม่น้ำนะคะ เป็นการแก้ปัญหาขยะแบบยั่งยืนไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
OR และ จี ซี ร่วมกับชุมชนบางน้ำผึ้งนอกจังหวัดสมุทรปราการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำร่องโมเดลการจัดการขยะในแม่น้ำเจ้าพระยาแบบยั่งยืน โดยมีนายวิสนสุนทราจารย์ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านกลยุทธ์องค์กรและความยั่งยืน บริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR พร้อมด้วยผู้บริหาร จี ซี และผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนบน ร่วมพิธีเปิดโครงการบอกรักเจ้าพระยาบอกลาขยะแม่น้ำที่วัดบางน้ำผึ้งนอกต่อยอดความร่วมมือภายใต้การลงนามบันทึกแสดงเจตจำนงว่าด้วยการจัดการขยะทะเล โดยเจ้าหน้าที่ OR จี ซี และจิตอาสา จะร่วมมือกันจัดการขยะในแม่น้ำเจ้าพระยาโดยทั้งสองบริษัทได้รับมอบหมายให้ดำเนินกิจกรรมบริหารจัดการขยะทะเลในพื้นที่แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณวัดบางน้ำผึ้งนอกซึ่งเป็นพื้นที่โครงการต้นแบบในการจัดเก็บขยะที่อยู่ในน้ำเพื่อนำขึ้นไปจัดการอย่างถูกวิธีเนื่องจากเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มักพบปัญหาขยะริมตลิ่งเป็นจำนวนมาก
OR ดำเนินธุรกิจน้ำมันและธุรกิจค้าปลีกโดยตระหนักถึงผลกระทบสิ่งแวดล้อมและให้ความสำคัญต่อการจัดการขยะอย่างมาก โดยเรามุ่งเน้นส่งเสริมให้ชุมชน มีความรู้ความเข้าใจในการคัดแยกขยะผ่านโครงการแยกแลกยิ้ม โดยมุ่งเน้นให้ความรู้แก่ชุมชนริมแม่น้ำเพื่อลดปริมาณขยะและส่งเสริมการคัดแยกและจัดการอย่างถูกวิธีควบคู่ไปกับการจัดการเก็บขยะจากแม่น้ำนอกจากนี้ OR ยังได้กำหนดเป้าหมายในการลดปริมาณขยะจากการดำเนินการลง หนึ่งใน สาม ในคศ สองพันสามสิบ และเป้าหมาย Net Zero ในปี สองพันห้าสิบ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญที่เราได้มาร่วมเปิดตัวโครงการของทาง OR นะคะ กิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็สามารถที่จะสร้างจิตสำนึกได้ตระหนักเห็นว่าเรื่องของการจัดการขยะทะเลนั้นต้องร่วมมือร่วมใจกัน การคัดแยกขยะตั้งแต่ที่บ้านของเราเนี่ยก็จะสามารถทำให้การจัดการขยะ เพราะขยะที่อยู่ในในบ้านของเราริมตลิ่งลงสู่แม่น้ำสุดท้ายก็ต้องออกลงสู่ทะเล ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นทางอบตบางน้ำผึ้งนอกโรงเรียนบางน้ำผึ้งนอกรวมถึงภาคเอกชนที่เข้ามาร่วมจิตอาสาขอบคุณค่ะ
เอาละครับวันนี้
ลาไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ